เป็นประโยชน์แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหลายคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเลือกใช้ยานยนต์ประเภทไหนนะคะวันนี้มาฟังทั้งนโยบายรัฐแล้วก็ทั้งผู้ประกอบการเองคิดว่าก็จะสร้างความมั่นใจประกอบการตัดสินใจได้มากนะคะไม่ว่าจะเป็น อี วี หรือว่าสันดาปวันนี้มากันครบถ้วนจริงๆสำหรับนโยบายรัฐเราบอกแล้วว่าวันนี้สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือเราอยากเห็นประเทศไทยเป็นฐานการผลิตไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ายังคงรักษาฐานการผลิตรถสันดาปที่มีในอยู่เมืองไทยเนี่ยให้อยู่คู่กับเมืองไทยไปได้นะคะเพราะฉะนั้นอันไหนที่เป็นนโยบายที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการเนี่ยเรายินดีอย่างยิ่งค่ะความสำคัญคือความพร้อมค่ะนะคะนโยบายรัฐต้องชัดความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานต้องมีที่สำคัญที่สุดวันนี้ก็คือการตัดสินใจของนักลงทุนเนี่ยประกอบไปด้วยหลากหลายมากนะคะและที่สำคัญวันนี้เรามีคู่แข่งขันที่อยู่รอบๆประเทศเราเนี่ยก็หลายประเทศด้วยกันเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของนักลงทุนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องสร้างความพร้อมให้ได้มากที่สุดให้เขาเชื่อมั่นให้ได้ว่ามาลงทุนที่ประเทศไทยได้ประโยชน์สูงสุดจากการตัดสินใจของเขาค่ะ
ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีนะครับ เพราะว่าทราบว่าวันนี้ Dailynews จัดเสวนาครั้งนี้เป็นครั้งแรก ก็คิดว่าคงจะได้รับการต้อนรับจากผู้เข้าชมเข้าฟังกันล้นหลามนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่าเรื่องที่เกี่ยวกับยานยนต์เนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะณขณะนี้ในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า ก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของทุกคนมีหลาย ๆ ท่านวาดหรือก็วางแผนว่าจะใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามาฟังเสวนาในวันนี้ก็คิดว่าคงจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่จะเลือกใช้ยานยนต์ไฟฟ้า เพราะผมเข้าใจว่าวิทยากรที่มาเสวนาในวันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่านที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นผู้ที่คร่ำหวอดกับวงการรถยนต์มายาวนานนะครับ ผมเองเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะขึ้นเวทีเสวนาด้วย ก็คิดว่าคงจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ และรวมถึงเข้าใจว่าจะมีเรื่องของ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์สันดาปภายในด้วย เรามาฟังกันนะครับว่าในวันนี้เนี่ยจะมีข้อมูลดีๆอะไร หรือว่าจะได้รับข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านบ้างครับ
ผมคิดว่าก็เป็นเวทีเสวนาที่เราน่าจะได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองนะครับจากหลากหลายมุมมองผมเองเนี่ยมาจากทางขาของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของเราเองเนี่ยเรามองว่าเรามีมิติของการเติบโตนะยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยสูงมากๆนะครับ หกร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วเนี่ยนะมาปิดกันที่ตัวเลขประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน คัน เมื่อตอนสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทุกคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วอนาคตล่ะปีนี้จะปิดตัวเลขกันประมาณเท่าไหร่ตัวเลขจะสูงขึ้นมากน้อยแค่ไหน นะครับผมคิดว่าเรามามองในมุมของมาตรการในการสนับสนุนของภาครัฐอย่าง อี วี สามจุดศูนย์ ที่เพิ่งจบไปตอนนี้ก็มาต่อเนื่องด้วย อี วี สามจุดห้า ก็มีแนวโน้มว่าจะมีการลงทุนเพิ่มเติมนะครับจากค่ายรถยนต์ใหม่ๆที่จะมาเปิดตัวในบ้านเราเนี่ยในปีนี้ก็คิดว่าอยู่ในปลายปลายอยู่พอสมควรนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่าปีนี้จะเป็นปีแรกนะครับที่ค่ายรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยก็จะเริ่มต้นในการที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยในประเทศไทยนะครับเป็นปีแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราจะตามมาก็คือว่าเราจะเริ่มเห็นโมเดลที่หลากหลายมากขึ้นในราคาที่เรียกว่าสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็มาด้วยการแข่งขันที่ผมคิดว่าสำหรับค่ายรถยนต์เองเนี่ยค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับมองเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้บริโภคนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันเองเนี่ยในขาของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยเราก็มองไปถึงเรื่องของ infrastructure นะครับระบบ charging station ด้วยซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็มีกว่า เก้าพันหกร้อย สถานีสาธารณะนะครับที่เป็นนับหัวจ่ายเนี่ยทั่วประเทศนะครับผมคิดว่าในจำนวนนี้เนี่ยเราถือว่าเราเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับเทียบกับการเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้าแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเวทีในวันนี้ก็จะได้แลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับจากหลายท่านนะครับจากของทาง เอ็ม จี ด้วยนะครับจากทางสภาอุตสาหกรรมด้วยนะครับก็จะได้มองว่าในภาพรวมของประเทศแล้วเนี่ยเรากำลังเดินทางไปสู่อะไรและตัวเลขของปีนี้จะเป็นที่ประมาณเท่าไหร่ผมมองว่าอย่างนี้ครับเรากำลังมองว่าอนาคตของของยานยนต์ไฟฟ้าเราประเทศไทยเนี่ยจะเป็นทิศทางไหนนะครับเรามองตัวเราเองเนี่ยเทียบกับไม่ว่าจะเป็นระดับโลกก็ดีในอาเซียนก็ดีนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรายังมีความเป็นไปได้ไหมที่จะเป็น อี วี Production Hub นะครับอย่างที่ทางภาครัฐเนี่ยก็มุ่งมุ่งหวังเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของความได้เปรียบในเชิงของ จี ดี พี ในเชิงของการเติบโตทางเศรษฐกิจในเชิงของทางเรียกว่าฐานนะครับในการเป็น supply chain สำหรับรถยนต์ ไอ ซี อี ในอดีตเนี่ยเราจะ transform part supplier เหล่านี้เนี่ยนะครับให้เป็น supplier สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าหรือชิ้นส่วนที่จะใช้สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตได้ยังไงนะครับก็มีเรื่องของ know how มีอะไรที่ต้องเข้ามาต่อจิ๊กซอว์เนี่ยให้มันไปต่อกันได้อีกมากมายนะครับก็เป็นเวทีที่เราแลกเปลี่ยนกันจริงๆครับ
ก็ดีใจครับที่ทาง Dailynews นะครับจัดเสวนาประเด็นของเรื่องของรถยนต์เนี่ยผมคิดว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ถือเป็นอุตสาหกรรมหลักอุตสาหกรรมหนึ่งในประเทศไทยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าในโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของเราเรียกว่าการ disrupt ของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าก็เข้ามานะครับทำให้ได้เห็นเรื่องของแนวทางที่จะเป็นทิศทางใหม่ๆของอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยต่อไป การเสวนาก็น่าจะเป็นการสร้าง ความเข้าใจนะครับให้กับผู้ฟังรวมถึงผู้อ่านของ Dailynews เองนะครับจะได้เข้าใจแล้วก็มองเห็นทิศทางในอนาคตของยานยนต์ของประเทศไทยด้วยนะครับถ้าผู้ฟังนะครับหรือผู้ชมเนี่ยมีความเข้าใจเนี่ยผมว่าก็จะมองเห็นโอกาส วันนี้เนี่ยเราก็จะสะท้อนในเชิงอุตสาหกรรมเราว่าเป็นยังไงบ้างทิศทางจะเป็นยังไง รวมถึงสิ่งที่คนกังวลว่าการ disrupt ของรถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์สันดาปเนี่ยจะมีผลกระทบต่อใครบางคนแน่นอนไอ้เรื่องการ disrupt เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรม รวมถึงเรียกว่าผู้ประกอบการบางรายนี่เป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันก็ยังเป็นโอกาสให้กับผู้ประกอบการใหม่ รวมถึงผู้ประกอบการเก่า ซึ่งปรับตัวให้ทันกับอุตสาหกรรมใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังรวมถึงคนที่มองหาโอกาสอยู่
ก็ต้องขอขอบคุณทั้งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับให้มีเสวนาครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งผู้ชมและผู้ฟังรับฟังอยู่ คิดว่าการเสวนาครั้งนี้จะได้ประโยชน์ทั้งในแง่ของผู้บริโภคเองโดยตรงนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมด คิดว่าจะได้ประโยชน์จากการสัมมนาครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าทางรัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเยอะนะครับ อย่างที่ท่านรัฐมนตรีพูดเรื่องการรีไซเคิลแบตเตอรี่นะครับ ที่จะทำให้เกิดขึ้นเป็นที่แรกในเอเชียนะครับ เสวนาครั้งต่อไปนะครับ Dailynews Talk เราจะจัดวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ เป็นเรื่อง Sustainable Action for Change เป็นของ Sustainable ซึ่งอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยรับฟังติดตามและคอยเข้าร่วมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ